ตะวันแยงตาหน่อยนะคะ นี่ค่ะแอบอยู่นี่ค่ะนี่ ดอกเดียวค่ะ เห็ดผึ้งขาแดงค่ะ ตัดเอาเลยค่ะไม่ต้องล้วงตัดเลยค่ะ ตัดให้ขาดเลยชับชับชับค่ะ นี่ค่ะ สองดอกสวยๆอยู่ค่ะ เดี๋ยวค่ะ ตรงเดี๋ยวดูตรงนี้มีอีกดอกนึงค่ะ นี่ค่ะ หัวถลอกปอกเปิกหมดเลยค่ะ ใช้ได้ค่ะ ผุผุโผล่อยู่ค่ะ นิ่มแล้วค่ะไม่เอาแล้วค่ะนิ่มค่ะ เดี๋ยวดูดอกนี้ นิ่มค่ะเอาไม่ได้อีกแล้วค่ะเสียดายค่ะ เดี๋ยวแหวกหน่อยใช่หรือเปล่า น่าจะใช่ค่ะ นี่ค่ะสองดอกงามๆเลยค่ะ นี่ค่ะมาเจอตรงนี้กลุ่มหนึ่งค่ะ Yailekตามัวแต่มองตาอ้วนเหยียบซะนี่ เหยียบหัวซะเละหมดเลยค่ะเก็บเลยค่ะ ตรงนี้ขาไม่ยาวหรอกค่ะขาสั้นๆค่ะแต่ก็ เก็บได้เลยค่ะ แดดส่องหน่อยนะคะ นี่ค่ะ กำมาเลยค่ะ เหยียบซะหัวเละไปเลยค่ะ เยอะเลยค่ะเป็นกลุ่มๆเลยค่ะ นี่ค่ะ Yailekมาเจอกลุ่มหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ ยาวไปเลยค่ะ นู่นค่ะ ค่ะ ตามัวแต่มองตาอ้วนซะ นี่ค่ะยาวมานี่เลยค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้โห เยอะเลยค่ะมาเก็บกันเลยค่ะ เก็บกันเลยค่ะ บ่นไม่ได้ค่ะเธอน้อยใจเลยโผล่มาให้เห็น บ่นว่าที่อื่นเขามีเก็บ เป็นดงๆเป็นแพรๆ Yailekเก็บทีละดอก จะป่าจะเขา เลย จัดให้ Yailekค่ะ เยอะค่ะ เป็นดงเลยค่ะตรงนี้ เห็ดดำค่ะ นี่ค่ะ เก็บเป็นแพรกับเขามั่งเถอะค่ะ ขาไม่ค่อยยาวค่ะ ขาสั้นๆมดไม่หนาถ้ามดหนาขาจะยาวค่ะ เดี๋ยวไปตัดขาที่บ้านค่ะ มุ่นมด Yailek หญ้ามันบาดค่ะ เก็บยาวๆเลยค่ะมาช่วย Yailek เก็บเลย แดดส่องหน่อยนะคะไม่มีมุมหลบเลยค่ะ
Weißt du, hat vorher gesagt, ich sei reingestanden. Immer der Schmierschuh.
อีกนิด เยอะเลยค่ะตรงนี้ หัวหลุดหมด เรื่องปานีตนี่ไม่ได้เรื่อง Yailek เห็ดนี่จะกรอบๆค่ะ
Nein, aber kein.
อยากให้เพื่อนๆชมตรงนี้ค่ะสวยค่ะ นี่ค่ะกลับบ้านแล้วค่ะ เห็ดไม่ค่อยมีค่ะ สวยมากเลยค่ะนี่ เต็มมา Yailekไม่มีเห็ดให้เก็บแล้ว จะทำอะไรต่อดีคะ เพื่อนๆเสนอมานะคะ จะให้ Yailekทำวิดีโออะไร ลงเขาแล้วค่ะ ต้นไม้สวยๆดีค่ะ ทางกลับบ้านค่ะ
In einem Kilometer rechts abbiegen.
นี่ค่ะ นี่ต้นนี้ร่วงจนโกรธแล้วค่ะ นี่ค่ะ เราลงมาจากเขานี้ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ขึ้นไปหาเห็ดลงมาแล้วค่ะ ดูทิวต้นไม้ไปนะคะ ใบไม้เปลี่ยนสีค่ะ นี่ค่ะ คิดว่าพี่น้องที่เมืองไทยไม่มีให้ชมหรอกค่ะ ไม่ใช่ไม่มี แบบ ไงอะ พูดว่าไง คือไม่มีให้เห็นกับตาค่ะ คือคงดูวิดีโอของเพื่อนๆคนอื่นอย่างนี้ค่ะ Yailekหมายความว่าอย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะ แล้ว Yailekก็จะถ่ายไว้เก็บไว้ดูค่ะ เพราะปีหน้า Yailekกลับไปอยู่เมืองไทยถาวรเลยค่ะ
Rechts abbiegen.
ฤดูใบไม้ร่วงปีหน้า Yailekไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วค่ะ ถ่ายเก็บไว้ดูชมใบไม้เปลี่ยนสีไปนะคะ สวยมากเลยค่ะ ตรงนี้ค่ะ โอ้โห สีสวยมากเลยค่ะ Yailekชมไม่เบื่อค่ะ ชอบค่ะ นี่ค่ะ
In einem Kilometer an der Gabelung links halten.
ฟังเพลงไปนะคะ ข้างบนนู้นสวยมากเลยค่ะนู่น นี่ค่ะ เห็ดที่เก็บมาวันนี้ค่ะ นี่ค่ะ ก็มีเนี่ย ดอกสวยเชียวค่ะ เห็ดดำค่ะ เห็ดดำเราค่ะ ภาษาที่นี่ก็จะเรียกว่า Trompetenpfifferling ค่ะ ภาษาสวิตนะคะ ค่ะ แล้วก็ได้เห็ดเหลืองมาหน่อยหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ ก็ดอกก็สวยๆอยู่เหมือนกันค่ะ และนี่ Rotfußröhrling คือเห็ดผึ้งขาแดงค่ะ แต่ว่าไม่เห็นขาแดงแล้ว <laughs> นี่ค่ะ นี่ค่ะ ขาเธอจะแดงอย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ จะแดงแดงแดงหน่อยๆค่ะ แต่ว่ามันก็แล้วแต่ป่าแล้วก็แล้วแต่ฝนค่ะ นี่ค่ะ Yailekก็ไม่รู้ว่าจะได้ไปเก็บเห็ดให้เพื่อนๆชมอีกหรือเปล่า เพราะว่า มัน จะหมดแล้วค่ะ จะหมดหรือว่าหมดแล้วก็ยังไม่รู้ค่ะ อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายหรือเปล่าก็ไม่รู้ คลิปนี้ เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าจะมีไหม โอเคค่ะ คลิปนี้ Yailekก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ ชอบก็ช่วยกดไลค์กด แชร์ให้ Yailekกับตาอ้วนด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ